ช่างผมเกลียดอะไรฉันหรือเปล่าสวยมากลูกหน้ากับคอหนูคนละสีเลยค่ะสวยมากฉันขอเล่นเรื่องนี้ใหม่ได้ไหมฉันว่าจริตฉันน่าจะดีกว่านี้อะยังทำไมผู้ชายรักฉัน Lady Jackie ค่ะ
ใครนะแกรู้จักปะ
สวัสดีค่ะ Lady Jackie ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง
ตำนานที่ทุกคนยังคงจดจำอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวดิฉันหรือจะเป็นคนภายนอกนะคะนั่นก็คือ
ตำนานมิสทีนไทยแลนด์ค่ะ คือสรุปแล้ววันนี้เราจะมา react นะคะ
มิสทีนไทยแลนด์ 2008 ปีที่แจ็คกี้ประกวด
ฉันต้องพูดก่อนว่าปีที่ฉันประกวด
ฉันยังไม่ 15 เต็มเขาจะต้องประกวดตั้งแต่ 15 ถึง 18 หรืออะไรสักอย่างฉันจำไม่ได้มิสทีนอะ
แล้วเมื่อก่อนนะเธอเวทีมิสทีนมันคือเวทีที่แบบวัยรุ่นทุกคนต้องประกวดมันยังไม่ได้มีแบบเวทีประกวดเยอะเหมือนทุกวันนี้อะ
ดังนั้นถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าเป็นสาวใสชิกิดาวอยากเก๋
ก็ต้องประกวดมิสทีนไทยแลนด์เท่านั้น แค่รูปแรกกูก็ใจไม่ดีแล้วแล้วหนึ่งสองไป แบว
หมายเลข 29 ชาคลี
คุณครูอา ช่างผมเกลียดอะไรฉันหรือเปล่า
หมายเลข 29 ชาคลีนวินช์
นี่
เอาจริงนะเอาภาพเนี้ยแล้วบอกว่าเป็นแบบมิสยูนิเวิร์สหรือว่านางสาวไทยอ่ะฉันว่าคนก็ไม่เก็ต
หน้าฉันไปไกลขนาดนั้นแล้วว่ะเธอตอนอายุ15ฉันเหมือน25ไปต่อนี่มิสแฟชั่นนิสต้าจ้ะ
หมายเลข 29 นางสาวชาเคอลีน มิ้นท์น้องแจ็คกี้ครับ
เออไป ฉันไม่ดูเลยได้ไหม
อ่ะขอจังหวะยักษ์แบบเมื่อกี้ อ่ะจังหวะยักษ์เมื่อกี้ใหม่เออ
มันต้องอยากนิดนึงแอลลันปัดลันปัดลันปัด แอลลันปัดลันปัดลันปัด
ยายลูกตาลปีนั้นฉันจำได้เลยมันมีจังหวะยกสะโพกแล้วมันทำให้คนอื่นอ่ะ drop
ฉันก็เลยต้องยกสะโพกแบบสู้กับนางมิสทีนไทยแลนด์2008ไปต่อค่ะ
แจ็คกี้ครับ
นี่จะทำอะไร
หมายเลขต่อไปเลยนะคะ
โอ๊ย
หมายเลข
เข้ารอบ
1ค่ะน้องณัฐวรรธรไทยเจริญ
สวยมากลูกหน้ากับคอหนูคนละสีเลยค่ะฟันเหมือนจอบเลยลูก
นอกนั้นพิเศษต่อไปนะคะก็คือ Miss Fashionista นะคะ by พัฒนา
อุ้ยเธอเก่งมากมันมีตรงนี้ด้วยเหรอ
อันนี้มันคือวันก่อนประกวดจริงเขาให้แบบรางวัลแบบพิเศษอะไรแบบนี้ไง
ไปต่อ
นั่นเองนะคะได้แก่หมายเลข 29 ค่ะน้องแจ็คกี้ชาคลีนวินส์นะคะ
ดูสิหน้าตาปีแม่มันละเอียดดี มันตั้ง30,000น่ะ นี่ เลิศมาก ทานโทษนะอยากให้โบท็อกเข้ามากเลยอะทำไม
feel เดินชมนกชมไม้ฉันฝึกมาแล้วว่าแบบครบ 15 คนเข้ารอบ
ฉันจะต้องเดินเป็นวงกลมแล้วก็เพลงช้าๆอย่างนี้ไง เป็นเจ้าหญิง ได้ที่หนึ่งแน่ๆตอนนั้นคิดอยู่นี่ว้ายช็อตฆ่าตัวตายมาแล้วค่ะไป นี่
ครับ
อุ้ยเธอฉันเกลียด ดึงออกจากขวดสวยๆอย่างนี้ ได้มีลูกทำไม อย่างเงี้ยเธอ
ไม่แล้วตอนดึงเสร็จอะเป็นไรทำไมต้องแบบ
จริงเหรอมีฮือด้วยเหรอ ไอ รับบทนางกระแอมไปต่อ
คำถามนะครับ
ค่ะคนถามค่ะ
อยากให้ระบุสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทย ที่ใดก็ได้ที่คุณอยากไปที่สุด และเพราะอะไรครับ
ค่ะ จริงๆ ประเทศไทยนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว
นี่แม่เขียนสคริปต์ให้จ้ะจริงๆนะคะประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
ค่ะ
คุณบุตร
แต่ถ้าสมมติจะถามนะคะ ว่าดิฉันอยากจะไปที่ไหนที่สุดนะคะ
นี่
ดิฉันก็เลือกที่จะไป ทะเลค่ะ ทางใต้นะคะ เพราะว่าตอนทะเลของเราทะเลในประเทศไทยนะคะ ติด1 ใน 10ของในโลกเลยทีเดียวค่ะ ดิฉันก็เลยอยากจะไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาตัดแค่นี้แน่ๆเลยฉันว่าดูต่อดูต่อทะเลทางใต้
นะคะเก็บมอบรางวัลกับรองอันดับ
เขาตัดออกเขาตัดออกเธอจริงๆไทยเนี่ยนะมันมีเลมมากมายมากกว่านั้นคือตอนนั้นนะ
เตรียมตอบคำถามแม่บอกว่าถ้าเกิดไปประกวดก็ต้องไปนั่งดูว่าเขาว่าประกวดอะไรเขาถามอะไร
เราจะได้แบบเตรียมตอบในสไตล์ของเราซึ่งถ้าสมมติถามเรื่องสถานท่องเที่ยวอ่ะนี่ก็ไปหามาว่าก็อยากจะพูดเรื่องทะเล
เพราะว่าทะเลทางใต้เนี่ยก็คือติดแบบ1 ใน 10ฉันก็ไป search มานะเธอในช่วงนั้น
แล้วเสร็จปุ๊บหลังจากที่เขาถามเรื่องทะเลทางใต้อะคุณเชียร์ที่คำพรเขาก็ถามต่อเขาถามว่าแล้วทะเลทางใต้อะคือที่ไหนซึ่งฉันน่ะก็เลยตอบไปว่าแบบพัทยา เธอฮอเนี่ยก็คือลุกฮือแบบว้าวว้าวอย่างนี้เลยเธอ
ตอนนั้นรู้ตัวยังว่าตอบผิด
ยังแล้วฉันไปรู้คือ
มีพี่เลี้ยงนางงามอะวิ่งมาหาฉันแล้วก็บอกฉันว่าน้องแจ็คกี้จะตอบว่าอะไร
ฉันก็บอกว่าก็พัทยาไงคะทะเลใต้ไม่ใช่พัทยาไม่ได้อยู่ภาคใต้นี่ก็อ้าวคือในความเข้าใจของฉันตอนนั้นนะเว้ยฉันน่ะคิดว่าใต้จากเชียงใหม่อ่ะคือใต้หมดเว้ย ไปต่อ
นะคะเก็บมอบรางวัลกับรองอันดับ
นี่ไงเธอเห็นไหมพิธีกรเขาหัวเราะ <laughs> เนี่ยคือมันเป็นหลังจากที่ตอบพัทยามันเป็นการตัดต่อนะคะ
หนึ่งของเราด้วยค่ะ
มะนาวสอนสินได้มงค่ะ แต่นางสวยจริงๆ
ขอแสดงความยินดีมาก ๆ เลยนะครับก็เรียกว่า
นางน่ารัก
ดูตัวเองว่ามาไกลปะ
ถ้าเอาเรื่องหน้าเขามาไกลเลยเอาจริงเราก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ
เราอาจจะโชคดีที่ว่าเป็นแบบเป็นลูกครึ่งเลยทำให้มีดั้งมีอะไรแบบนี้ไง
ภาพต้อนรับฉันเป็นภาพที่ยิ้มอย่างนี้ เรื่องนี้นะคะรับบทโดยมากกี้ราศีสอนรามเทพพิทักษ์ตุ้ยเกียรติกมลและแจ็คกี้ชาคลีนค่ะ ไปเริ่ม แต่นี่ไม่ใช่ฉากแรกปะ
ขายดีจังเลยนะคะพี่ตั้ม
เออแล้วบทนางพิง
อ๋อ
ฟันจอบมากเหมือนกันนะ
ผมว่าที่มันขายดีก็เพราะว่าเนื้อที่คุณพิมพ์เลือกเนี่ย
เธอลองคิดดูสิฉันเล่นประกบคู่พี่หนุ่มสอนรามตั้งแต่ฉันอายุ15 ปีอะแล้วเล่นเป็นภรรยาด้วยอะ เอาไปต่อ
เป็นเนื้อชั้นดีต่างหากครับ
ปากหวานจริงๆเลย ไม่น่าล่ะ พวกเพื่อน
เธอว่าไหมฉันพูดภาษาไทยไม่ชัดเนาะปากหวานจริงๆว่ะ
แต่เนี้ยเชื่อป้าว่าดูอ่ะนี่ขัดตาเดี๋ยวมันมีตาย
เป็นไรอะ เธอจ๊ะ
สมัยนั้นยิ่งบิ๊กมันยิ่งดี
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
เหมือนนึกอะไรออกแต่สายตาช่างว่างเปล่า
ถ้างั้น พิมมีอะไรที่สนุกกว่าแล้วค่ะ หลับตาก่อนสิคะ
หลับตาก่อนสิคะ ก็น่ารักดีอ่ะ ฉันสงสารพี่หนุ่มอะที่เล่นกับฉันเรื่องเนี้ย เหมือนจำได้ว่าตัวเองกระโดดตามปะ สวยมาก อุ้ยอุ้ยว่ายน้ำไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปั๊มเลยหนู โดดน้ำยังไงไม่ให้หน้ามาเปียก ตาโตมาก
ตาเด็กมาก
ที่สุด นี่แน่หอมผู้ชายหนึ่งที นี่
ตบ
นี่ อุ๊ยฉันขอเล่นเรื่องนี้ใหม่ได้ไหมฉันว่าจริตฉันน่าจะดีกว่านี้อ่ะต้องรีเมคเงาพรายต้องรีเมค
ตอนนึง
อีกสักตอนเหรอ
วันเด็กเนี่ย
น้ำมาแล้วค่ะ
อุ๊ย
ปลอมมาก
แล้วดอกไม้อะไรใหญ่ขนาดนั้นนะคะเป็นลูลูลาล่าเหรอคะ
เดี๋ยวพิมพ์ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่สวย
เออ แล้วบทนางเมาแหละหน้าแดงขนาดเนี้ย
ไปก่อน
จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยคือฉันอ่ะเป็นแฟนพี่ตุย
พี่ตุ้ยคือผู้ชายที่จืดเราต้องการแบบ
เสือแบบมาขยี้หัวใจแบบสร้างความแบบเร้าใจอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบคั่วเลยสองสามคนคั่วให้หมด ว้ายดับอ๋อยังอยู่ จำได้เลยช็อตเนี้ยเจ็บหัวเข่า
แก้มมาแดงเหมือนกันนะ
มันเมาหนู
บล็อกตาเลยค่ะ
แต่พี่หนุ่มคือหล่ออ่ะ
พิมพ์ว่า
พิมพ์ว่า
จะมาเปลี่ยนชุดนะคะ
จะเปลี่ยนชุดนะคะปล่อยมันลงมาเลยสิลูกหนูจะงังงังงงอะไรล่ะ เฮ้ไม่ได้หนังใจ
งั้นพิมพ์ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ ไว้เจอกันที่งาน
สิ้นสุดทางเลื่อนเงาพรายเรื่องต่อไปคือเรื่องตะวันยอดรักไปเลยนะ เล่นคู่กับพี่เฟิร์สเอกพงษ์จงเกตก่อน
อุ้ย
ล็อก ทำยังไงดีโอ้โหหน้าม้าเหมือนกะลาเลยอีดอก กิ๊บดำฉันจำได้ เป็นพักๆอะ แล้วเป็นเรื่องปกติที่นางเอกต้องไขออก หนูดูตื่นเต้นมากลูก นี่ห่วงกิ๊บดำด้วยเก็บ หาอะไรอ่ะ มาจับว่าพระเอกมีแฟนหรือยังหรอ
เป็นผัวเมียกัน
เออใช่
น่าจะถ่ายรูปด้วยกันเยอะกว่านี้สิ
โอ๊ยถ้าจะขนาดเนี้ยไปทำงานเป็น FBI หนู นี่แล้วบทนางค้นหาเปิดผ่านผ่านเปิดผ่านผ่าน อุ้ย ความห้อยนี่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนะ ยังได้อยู่ สอแล้วนี่แน่ นี่แน่ พระเอกกลับบ้าน นี่อ้าวไม่ใช่พระเอกไม่ได้ไป นี่คุณเฟิร์สเอกบงจงเกตก่อนค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังหน้าเป็นแบบนี้นะไม่เห็นแก่ขึ้นเลย เฮ้ย ฉันอยู่ไหนอะ อยู่ในตู้เหรอ ประทินผิว ก็อยู่ในตู้ไปสิเดี๋ยวเขาก็ออกห้องเองแหละ อ๋อกลัวเขาจะเมาเสื้อผ้าแน่เลย ใช่ไหม ฉลาด ย่องทำไมก่อนไม่มีใครอยู่ในห้องย่องทำไม เฮ้ย
นี่เธอ
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉากนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ เธอรู้ไหมฉากเนี้ยตอนเล่นอะจูบจริงเพราะว่าใหม่ทั้งคู่แล้วจับจังหวะกันไม่ถูก
ประเด็นคือไม่ได้จูบแบบสวยๆอะเธอนึกออกปะ
เขาจูบกับฟันฉันคือเธอนึกจังหวะล้มออกมาเป็นไง เอ้ยฟันฉันอะเฉาะปากพี่เฟิร์ส สงสารพี่เฟิร์สอะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
แล้วต่อไปที่เธอจะให้ฉัน react คืออะไรคะ
อยากให้ดูนางเอก200 ล้านวิวหน่อย
พูดยาก ซาโยนาระ เฮ้ย อันนี้คือตอนเล่นละครแล้ว
น่าจะได้สักพักแล้วยังไม่ผ่านการทำศัลยกรรม
เธอเชื่อไหมอันเนี้ยเมาได้เพราะพี่เป้มันนานแล้วอะเนาะตอนนั้นอะฉันไม่เข้าใจเสื้อพี่เป้เลยอะ
ฉันรู้สึกว่าทำไมเสื้อพี่เป้ต้องยาวขนาดนี้ จะลบแล้วพยายามจะหลีกแล้วแต่ก็ยังไม่แคล้วรักเธออีกครั้ง
ฉันได้รับบีบมาว่า
หนูเล่นไม่ต้องคิดอะไรเลยลูกหนูมองว่าทุกอย่างสวยงามยิ้มอย่างเดียวและโลกนี้สวยเป็นสีชมพู
ต่อให้ผู้ชายจะทำหน้าแบบ
เศร้าอะไรเนาะ
กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะแต่เราก็จะต้องแบบว่าผู้ชายรักฉันเงี้ยนึกออกปะ เนี่ยเห็นไหมฉันก็เลยยิ้ม แล้วผู้ชายก็ร้องไปผู้ชายร้องว่าฉันว่าเราหยุดก่อนได้ไหมก่อนจะสายไปเรียกผู้หญิงคืออย่างนี้ ได้ หนึ่งคำพูดแรงๆเอามือออก
ก็ยัง
ลุกก็ยังยิ้มอยู่ และเกิดความสงสัยตอนท้าย ลุกขึ้นมาเขาบอกให้ยกคอขึ้นมานิดนึงแล้วก็ยิ้มเพราะงั้นรักไปไหนจ๊ะ
เขาก็เป็นสิ่งสัญญาเนาะ
ตานี่แซกโซโฟนเพราะมากเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่ะมาแล้วจ้า น้องแจ็คกี้และไฟสีเขียวของเขาที่กำลังจิบน้ำชาในยามตีสอง สวยฉันอยากเล่น MV อีกอ่ะฉันจะมาอธิบายคือ
พี่ผู้กำกับเนี่ยเขาเก่งมากภาพเขาสวยมากคือ
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากเล่น MV อีกเลยจริงคือเขาอะให้ฉันแบบมโนภาพว่า
เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันไปต่อไม่ได้แล้วอะ
คือผู้ชายเขาเห็นความเป็นจริงว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วแต่อีผู้หญิงอะก็เป็น feel เหมือนกับว่าได้แม่มันยังได้อยู่ได้อยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ก็แปลว่าได้ ไหมไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็เลยให้ฉันอะเป็นฝ่ายผู้หญิงที่แบบมองอะไรก็เป็นโลกสวยงามไปหมดต่อให้ผู้ชายจะแบบว่า
ฉันจะไม่อยู่กับเธอแล้วเลิกแสดงกันสักทีงี้แต่ผู้หญิงก็จะมาอ๋อยังอยู่ฉันยังรักเธออะไรอย่างนี้แล้วคือตอนท้ายที่รถชนเนี่ยอันนี้คือเหมือนเป็นแบบความสัมพันธ์ที่แท้จริงของคู่นี้ว่าจริงๆแล้วอะผู้หญิงอะคิดว่าตัวเองอะไปต่อได้แต่
การแสดงของตัวเองที่ออกมากับผู้ชายอะก็คือ
ก้าวร้าวอะไรอย่างนี้นึกออกไหมหมด
นี่ก็คือทั้งหมดของการ react ผลงานคร่าวๆในช่วง
เข้าวงการใหม่ๆอะไรอย่างนี้ซึ่งฉันจะบอกเลยนะ Exclusive มากๆโดยเฉพาะเทป Miss Teen Thailand ไม่มีดูย้อนหลังนะจ๊ะ
ที่ประมาณว่า
ที่เราได้มาคือเราได้มาแบบ Exclusive เดี๋ยวจะให้ทาง Hello Ice Cream เนี่ยเขาขึ้นร้านค้าที่แบบส่งมาให้เราขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Lady Jackie ด้วยนะคะไปก่อนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า